อย่างนี้ฮะ ก็ผม จ่าคิงครับ แล้วก็น้องอาย ดาราช่องวันนะฮะ ก็ว่าก็พูดง่ายที่สื่อเคยออกไปครับพี่ๆที่เคยผู้เสียหายเนี่ยฮะ อ่าเขาก็มาร้องผม ก็ผมก็ยอมรับก็สามครั้งนะฮะ นะครับ ก็พาเขามาร้องที่กองปราบครับ ก็ในเรื่องของน้องอาย แต่ว่าผมก็ดูพยานหลักฐาน ตอนนั้นก็น้องอายก็ยังไม่ได้ออกมาฮะ แต่ว่าแต่เนี้ยปรากฏว่ามันชัดเจนเลยครับ อ่าผมก็พูดตรงๆนะจากพี่ๆนักข่าวทุกท่านน้องๆครับ ผมก็ผู้ชาย อ่าแมนๆแล้วก็พูดง่ายๆก็พูดความจริงฮะ ก็พูดง่ายๆว่างานเนี้ย ทางน้องอายเนี่ยเขาก็เอาเอกสารก็ขอความเป็นธรรมด้วย นะที่ว่าครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยที่ผมดูเนี่ยมันมันไม่มีฮะแต่ครั้งนี้น้องอายเขามีความเป็นธรรมผมก็ได้ดูแล้วว่าตามเอกสารเนี่ย ที่ผมพามาสามครั้งก็มีการหักล้างฮะน้องอายได้มีการจ่ายเงินกับผู้เสียหายจริงครับ
จ่ายไปก่อนก่อนหน้าที่จะมาแล้วค่ะก่อนที่จะมาแล้วค่ะ
ก่อนไปหน้านี้นะฮะแต่ตอนนั้นผมไม่รู้มาก่อนนะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกผมแต่ตอนนี้น้องอายก็จ่ายก็ทยอยจ่ายฮะ ก็จนกว่าจะครบเนี่ยฮะแต่ว่าตอนเนี้ยที่ผมออกมาครั้งนี้เนี่ยผมก็ยอมรับก็ผมก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นลูกผู้ชายครับก็พูดง่ายก็ผมก็พูดง่ายจากใจจริงของผมเลยนะผมพูดง่ายผมยืนอยู่จุดนี้ก็เป็นพูดง่ายขอความเป็นธรรมก็สองสองสองด้านนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็จากใจจริงของผมอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ขอกราบ ขอโทษน้องอายฮะที่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ดูแลเอกสารให้ครบ และตอนนี้เอกสารมันก็ครบแล้วครับแล้วก็ทางกองปราบปรามเนี่ย ทางกองปราบกองปราบปรามเนี่ยเขาก็ยกฟ้องคดีน้องอายนะฮะ ก็จากใจจริงเลยครับผมก็ขอโทษน้อง อายจากใจจริงลูกผู้ชายฮะแมนๆครับ นะครับผมขอโทษน้องอายด้วยทั้งสามครั้งเนี่ยเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยพยานหลักฐานอาจจะไม่ครบแล้วน้องอายก็ขอความเป็นธรรมปรากฏผมก็ดู หลักฐานพยานแล้วก็เป็นไปตามเอกสารนะครับที่น้องอายก็ดูแล้วก็ก็มีการนะครับก็มีการผ่อนก่อนหน้านี้แล้วก็ให้เป็นเป็นเงินไปเป็นบางส่วนเป็นจำนวนแล้วครับ
หลายคนแล้ว
ครับหลายคนแล้วฮะก็ผมขอยืนยันนะฮะ ครับผม
จากนี้เราจะรับผิดชอบยังไงบ้างครับ
อ๋อตอนตอนตอนนี้ก็พูดง่ายเราคือที่รับผิดชอบนี่ผมก็พูดง่ายผมก็อาจจะใครมาร้องผมยังไงผมว่าตอนนี้ผมก็เป็นบทเรียนของผมฮะผมก็จะดูแลเคสน้องอายเป็นตัวอย่างจะดูทั้งสองฝ่ายครับที่ผมก็ก็ก็ต้องทำเพราะว่าผมจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายผมก็จะเอาเคสน้องอายเนี่ยที่ทำมาเคสเนี้ยก็มามาศึกษาหารือแล้วก็มาเป็นบรรทัดฐานต่อไปครับเพื่อว่าผมจะได้อยู่ได้ ประเด็นที่ว่าจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมที่มายื่นที่กองปราบต่อไปครับ
อืมอย่างผู้เสียหายที่เคยมาร้องเรียนกับเราเราได้มีเอาผิดอะไรเขาไหมครับ
อ่าตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยผมพูดตรงเลยฮะมันผมพาผู้เสียหายมาร้องกองปราบแต่ว่าเรื่องเอาผิดเอาอะไรก็อยู่ที่เจ้าที่ตำรวจนะผมเพียงแต่ว่านำส่งครับ แต่ตอนนี้ก็ผลชัดเจนออกมาแล้วทางกองปราบ อ่าได้ออกมาว่าคดีเนี่ยไม่มีมูลหรือหลักฐานไม่ครบ ก็เป็นทางหนังสือเอกสารนะก็กลายเป็นว่าน้องอายก็พูดง่ายตอนนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นคนบริสุทธิ์ครับ
แล้วทาง จ่ายทาง จ่ายคิงจะมีอ่าชดเชยอะไรให้ทางค่ายคิงไหมครับ
อ๋อตอนนี้ก็ผมพูดจากใจจริงเลยก็ไม่ไม่ไม่มีชดเชยฮะเพียงแต่ว่าคำขอโทษจากลูกผู้ชายแมนแมน จากใจจริงครับก็ผิดผมยอมรับผิดครับเพราะว่าผมผิดพลาดผมก็ต้องยอมรับผิดเพราะว่าน้องเนี่ยเขาก็จะได้ทำหากินหรือเดินต่อหรือผู้หลักผู้ใหญ่อะได้เห็นวันนี้ฮะเพราะผมยืนยันว่าน้องอายบริสุทธิ์แล้วครับ
อืม
ก็ผมบอกแล้วผมกราบแล้วก็ขอโทษน้องเขาครับ
จริงๆจากจริงได้คุยกับผู้เสียหายที่มาร้องเรียนกับเราไหมว่าทำไมเขาถึงเอาข้อมูลมาให้เราไม่ครบ
อ่าผม ผมไอ้ข้อเนี้ยผมถามแล้วเขาบอกว่าเอามาครบแล้วครับผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะผมก็ไม่ได้แบบอยู่ในขันน้ำมนต์แล้วมองทุกอย่างนะแล้วก็มองด้วยตามหลักฐาน เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอขออนุญาตมอบดอกไม้ให้น้องอายเนี่ยจากใจจริงเลยครับ ขออนุญาตครับ ครับเนี่ยฮะ อ๋อมอบให้น้องเขาจากผมครับ
เอามาที่น้องอายน้องอายยังไงบ้างอายว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
จริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ขยับขึ้นมาหน่อย
เอ่อไอคิดว่ามันได้รับผลกระทบหนักอยู่แล้ว
เดี๋ยว
เพราะว่ามันมีการออกสื่อถึงสามครั้ง ความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้แค่เรื่องของธุรกิจ มันมีเรื่องของชื่อเสียง เรื่องของการงาน เรื่องของความน่าเชื่อถือ ไอกลายเป็นคนที่มีคำนำหน้าว่าดาราโกง ดาราตุ๋น มิจฉาชีพ ลูกค้าบล็อก ลูกค้าโฮการจ่ายตังค์ เอ่อ มีผลกระทบต่อ partner ในธุรกิจอื่นๆที่ร่วมงานกับไอ ขออนุญาตไม่ใช้ รูปร่วมกับไอแล้ว ขออนุญาตให้ไอมาเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบร้อย จนถึงจะสามารถใช้รูปกับเขาได้ มีผลต่อการที่ไอไม่กล้าออกไปเจอเพื่อน ไม่กล้าออกไปเจอสังคม เพราะหนึ่งไอก็ไม่รู้ว่าถ้าไอออกไปมีภาพกับเขา เขาจะโอเคจริงๆไหม หรือว่ามันจะมีกระแสไหนไปทำอะไรเขาไหม เพราะที่ผ่านมาไอรับพรีเซนเตอร์เซรั่มไปหนึ่งแบรนด์ ก็มีคนไปคอมเมนต์ด่าว่าแบบทำไมเอามิจฉาชีพมาเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในวันนี้พี่คิงก็ได้เห็นความ ตั้งใจของพี่คิงที่เขา
ครับ ครับ
ก็มีเจตนาที่ดีในการอยากจะช่วยคน และไอก็เชื่อว่ามันน่าจะต้องเป็นบทเรียน ครั้งใหญ่ ถ้าเขาจะช่วยคนเขาก็อาจจะต้องเตรียมข้อมูลทั้งสองฝั่ง เพื่อในครั้งต่อไปจะทำให้เขาสามารถช่วยคนแล้วเติบโตได้ดีกว่านี้ยิ่งขึ้นนะคะ ในทางของเขาค่ะ ไอก็ไม่ติดใจอะไรในส่วนของพี่คิง และไอก็เชื่อว่ามีลูกค้าไอหลายรายที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ ก็คงได้รับข้อมูลด้านเดียวเช่นกัน เพราะหลายๆคนก็ไม่ได้สื่อสารกับไอตรง ก็อาจจะเป็นการเรื่องของการที่ไม่เข้าใจในส่วนนั้นมากกว่า แล้วก็มีคนที่ตั้งใจจะก่อกวน ไอต้องยอมรับว่าคดีของไอมีคนตั้งใจแน่นอน เป็นคนที่ตั้งใจตั้งแต่เริ่มมีการข่มขู่แล้วว่าจะทำให้เธอเสียชื่อเสียง จะทำให้นู่นนั่นนี่ แล้วก็มีการไป discredit ไอที่หน่วยงานภาครัฐของฝั่งต่างประเทศทั้งดูไบและบาห์เรน รวมถึงในประเทศไทย ทักไปหาที่ช่องไอเพื่อไม่ให้ไอได้รับงานอะไรแล้ว ซึ่งคนคนนี้ก็ได้มีการเอา contact โพสต์ไว้ในหลายช่องทาง ทำ account ส่วนตัวนะคะ เพื่อที่จะมายำไออย่างเดียวเลย เพราะงั้นไอเลยมองว่าอันนี้ไม่ใช่ในฐานะผู้เสียหาย อันนี้คือคนที่ทำเพื่อความสะใจ แล้วก็เอาคนอื่นมาเสียหายร่วมด้วย กลายเป็นว่าบริษัทไออ่ะ เอ่อที่ไอเคยเป็นอดีตผู้บริหารหรือก่อตั้งนั้นเนี่ยไม่สามารถทำธุรกิจต่อไปได้เหมือนเดิม มันเลยเป็นการที่แทนที่เราจะมีเงินไปจ่ายผู้เสียหายท่านอื่น หรือคนที่เขายังรอเงินมัดจำเช่นเขาเข้าประเทศไม่ได้เพราะว่าออยไม่ผ่าน หรือเขาเข้าห้างไม่ได้เพราะห้างไม่อนุมัติ ตรงนั้นน่ะเขาสมควรได้รับการคืนเงิน แต่กลายเป็นว่ามันติดตรงที่โจมตีกันด้วยการใช้ใช้ไอนะคะ เป็นสื่อในการทำลายชื่อเสียงตรงนี้ ไอเลยมองว่าตรงนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วย แล้วมันก็ถึงวันนี้ไอออกมาแก้ข่าว มันก็ไม่ทำให้ชื่อเสียงไอกลับมาเหมือนเดิม ไม่ทำให้ความน่าเชื่อถือของไอเทียบเท่าเดิม แต่ไอก็ยินดีที่จะเรียนรู้และเติบโตไปกับมัน แล้วก็ในก้าวต่อๆไป แล้วก็ที่เหลือจะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมค่ะ จะขอสงวนสิทธิ์ในการฟ้องหรือไม่ฟ้อง เพราะไอยังไม่ได้มี plan ว่าจะต้องยังไงต่อในในสิ่งนี้ แต่ที่เหลือไอเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยว่าว่าในข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร
ใน part ของผู้เสียหายที่เขามากับจ่าคิงเราได้มีการพูดคุยไหมครับ
ผู้เสียหายที่มากับจ่าคิงจริงๆอ่ะเราได้มีการสื่อสารพูดคุยตั้งแต่ครั้งแรกแล้วค่ะ แต่ว่าหลายคนเขาก็บอกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวเขาจะเข้ามานะคะมารับเงินแล้วบางคนเขาก็บอกว่าโอเคเขาไม่ว่างเขาไม่สะดวกแต่เขาไปออกรายการหลายๆรายการค่ะไอก็เลยไม่แน่ใจว่าเจตนาเขาเนี่ยอยากได้เงินคืนจริงๆหรือเขาเอาแบบเขา enjoy กับการที่เขาทำแบบนี้แล้วไอก็เลยไม่ค่อยเข้าใจในรอบสองรอบสามไอก็เลยออกมาออกมาในความไม่เข้าใจวันนั้นไอก็ยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่พอมาวันนี้ไอก็เลยแยกคนเป็นสองประเภทก็คือประเภทที่เขาเสียหายต้องการได้รับอะไรตอบแทนไปเท่านั้นเองกับอีกคนนึงก็คือมีเจตนาที่ต้องการที่จะทำลายเราจริงๆแล้วก็ทำลาย discredit เราอะไอว่าอันเนี้ยไม่ค่อยแฟร์เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมามันสร้างความเดือดร้อนให้ทางพี่คิงมันสร้างความเดือดร้อนให้กับหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสื่อมวลชนหลายๆสื่อไอต้องไปขออนุญาตให้เขาลบสื่อไอเพราะว่าไอก็ไม่สามารถดำรงชีวิตได้เหมือนคนปกติมาหกเดือนเพราะงั้นก็อยากให้สื่อเข้าใจด้วยอะค่ะ
จริงๆอายรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นหัวโจกใน
ทราบค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าทำไมก็ถึง
ก็
discredit เรา
คือจุดเริ่มต้นวันนั้นน่ะค่ะ เขาเอาสินค้าเข้าห้าง แล้วของเขาอะอาจจะขายไม่ดี เพราะว่าแบรนด์ที่ขายดีคือแบรนด์ที่ยิง ad ทำการตลาดนะคะ ซึ่งจริงๆของของเขาใช้ได้ค่ะ แต่ว่าพอเขาเข้าห้างไปเขาขายได้ไม่เหมือนเดิม ขายได้ไม่ดี เขาก็มีการขอเงินคืน แต่จริงๆเขาต้องเป็นเขาเนี่ยต้องจ่ายเงินอีกครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ของเข้าห้างได้มัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องจ่ายใช่ไหมคะ ไอก็เลยทำงานให้เขาเสร็จหมดแล้วค่ะ เขาจะขอเงินคืนก็บอกว่าไอไม่สามารถคืนได้ทางบริษัทคงคืนให้ไม่ได้นะ เท่านั้นแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นเลยก็คือมีการข่มขู่นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นก็เป็นคดีความอยู่ค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่จบในคดีแรกค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมใน step ต่อไปอีกกับคนคนนี้ค่ะ
อืมแสดงว่าอายคิดว่าการที่มาพูดวันนี้แม้ฉายามันก็จะไม่หายไปที่คนบอกว่าเป็นนางดาราโกงหรืออะไรเงี้ยต้อง
ไอคิดว่ามันไม่มีอะไรกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็แค่ต้อง move on กับมัน เพราะว่าทุกบทเรียนมันมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจเรา แต่สุดท้ายเราเข้าใจที่จะไปข้างหน้าแล้วเติบโตต่อไป เพราะไอเชื่อว่าอย่างพี่คิงเองเขาเจอตั้งแต่วันที่เขาเริ่มทำ ซี เอส อาร์ เนี่ย มันดีกว่าวันอนาคตที่เขาไปเจอในกลางทางที่เขาแบบทำไปหลายเคสแล้วเสียหายหลายเคส พี่คิงก็จะเจอแบบอะไรที่หนักขึ้นเรื่อยๆ แต่วันนี้พอพี่คิงเขาได้บทเรียนนี้ไป แล้วเขาไม่ทำเขาไม่พลาดอีก ก็ก็จะไม่มีปัญหา หลังจากนี้เขาก็ช่วยคนได้เต็มที่
ครับ ครับ
อืมจริงๆอายอยาก
แล้วก็ปลอดภัย
อายอยากจะอธิบายธุรกิจที่เราทำไหมเพราะหลายคนติดภาพไปแล้วกับข่าวที่มันออกมาในด้านลบ
ค่ะ
จริงๆมันมีสะดุดไหมหรือว่ามีอะไรยังไง
เออโอเค โอเคค่ะ จริงๆแล้วธุรกิจของอายเนี่ยไอก่อตั้งไทยวราตั้งแต่ปี หกสาม หกสอง หกสาม ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงโควิด ตอนนั้นเนี่ยประมาณหลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นการระบายของไม่ว่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนชิ้นเราทำได้หมดเนื่องจากวันนั้นนะคะ ถ้าย้อนกลับไปจีนปิดประเทศ ประเทศไทยไม่มีเงินเลยไม่มีใครที่อยากจะมามองเรื่องของการซื้อของอะไรหรอกเพราะว่าทุกคนกำลังแบงก์อยู่ว่าจะเอายังไงทุกคนกำลังกลัวความตายถูกไหมคะเพราะงั้นวันนั้นเราเป็นเราแทบจะเป็นบริษัทเดียวที่พาคนส่งออกไปได้และนั่นคือความตั้งใจแรกของเรา หลังจากนั้นเราทำงานกับหลายประเทศเราก็ต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่บริหารทั้งสองประเทศทั้งสองฝั่งนะคะฝั่งนู้นก็จะมีคู่ค้าที่เขาบริหารท่านในส่วนของเราก็คือเรา set up ทุกอย่างไว้ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการส่งออกเนี่ยมันมี detail เยอะมาก อย่างไออะไปเป็นวิทยากรในการให้ความรู้คนเนี่ย ไอเพราะไอแน่ใจว่าไม่มีทางที่คนจะเข้าใจว่าขั้นตอนของการส่งออกจริงๆเป็นยังไงใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเอ่อมันค่อนข้างจะเป็น detail ที่ซับซ้อนมันก็มีแหละที่ลูกค้าอาจจะ วันนั้นอาจจะเข้าใจไม่หมดทั้งหมดนะคะอาจจะมีการตีความผิดเช่นว่าทำไมของไปแล้วส่งกลับไม่ได้คือจริงๆของส่งกลับได้แต่ลูกค้าจะเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายเองอันนี้คือข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องว่าแบบเอ่อของให้เอาไปเยอะไม่ไม่เคยบอกให้ลูกค้าของไปเยอะเอาไปแต่พอดีค่ะมันคือการทดลองตลาดไอเป็นผู้ฝากขายไอไม่ได้เป็นผู้ซื้อสินค้าเพราะฉะนั้นการไปต้องทำการตลาดร่วมกันแน่นอนแล้วลูกค้าก็ต้องทำการตลาดด้วยเพราะงั้นเนี่ย มันจะไม่ได้โชคดีทุกแบรนด์ การฝากขายคือทั่วโลกสากลไม่มีใครมานั่งทำราคาส่งขายส่งให้ลูกค้าไม่มีใครมานั่งขนของไปจากที่นี่ไปส่งให้อะไรให้ เราทำให้หมดไอเก็บเงินเริ่มต้นปีละ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันคนละเรื่องเลยกับสิ่งที่ออกสื่อมาโจมตีว่าเราเนี่ยมีแบบวางแผนว่าจะฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนไอทำธุรกิจสุจริตและไอก็ทำด้วยความแบบเต็มที่ของไอแล้ว
อืม
ค่ะ เพราะงั้นอ่ะถ้าเกิดมันมีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือเป็นเรื่องของการสื่อสารไอว่าจริงๆมันก็แค่เข้ามาสื่อสารแล้วการที่บอกว่าเออเราติดต่อไม่ได้หรืออะไรจริงๆไม่ไม่เป็นความจริงก็คือเราติดต่อได้แต่อาจจะช้าสำหรับลูกค้าในมุมของลูกค้าคืออาจจะไม่ได้ตอบทันทีหรือเร็วทันใจหรือบางอย่างมันต้องมีกระบวนการในการประกอบการหาข้อมูลทั้งสองประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่พอจบเคสจากคิงไปแล้วมันยังมีลูกค้าคนอื่นที่ยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนอยู่ไหมหรือว่ายังไงบ้าง
ไอเชื่อว่าวันนี้น่าจะมีคนที่เข้าใจในข้อมูลด้านเดียวได้เห็นภาพชัดขึ้นเพราะไอเชื่อว่าคนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะไม่ใช่คนที่มีปัญหาจริงๆแต่เป็นคนที่ตกใจคือพอพอพอเป็นลูกค้าไทยวราก็คือตกใจก็คือขอเข้าไปอยู่ขอเข้าไปรู้เห็นขอเข้าไปเข้าทำความเข้าใจหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นและอะไรคือความจริงไม่จริงเมื่อคือเขาเริ่มต้นจากไอด้วยความมั่นใจอ่ะถ้าวันนี้มันมันผลมันออกมาแบบนี้แล้วอ่ะว่าไอไม่ได้ผิดไอเชื่อว่าทุกคนก็จะเข้าใจไอในมุมที่เขาเคยเข้าใจไอนั่นแหละแต่ว่า story ในระหว่างทางอ่ะมันอาจจะมีอะไรหลายอย่างที่เขาเล่นใหญ่ไงคะเขาเล่นสื่อใหญ่เขาเล่นคำว่าดาราดังซึ่งวันนั้นยังไม่ได้เปิดหน้าว่าเป็นใครแล้วก็เออเขาเล่นกองปราบเพราะงั้นหัวคอนเทนต์เนี้ยมันเป็นหัวคอนเทนต์ที่แบบมันพร้อมจะทำให้ไอไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้แบบคนปกติอยู่แล้วตรงนี้แหละค่ะที่ที่ไอคิดว่าคนอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็หลงเชื่อแล้วก็บางคนก็คอมเมนต์ด่าอะไรกันเละเทะไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้ไอจะเรียกความน่าเชื่อถือของเรากลับมายังไงบ้าง
ก็ในวันนี้ไอก็บอกได้เลยว่าไอเนี่ยไม่ได้เป็นผู้บริหารไทยวราแล้วแต่ไอเป็นผู้ก่อตั้งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากนี้ถ้ามีอะไรนะคะไอยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาเหมือนเดิมเพราะไอยังคงเป็นวิทยากรในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของการส่งออกอยู่นะคะตรงนี้ไม่ได้แบบไปไหนเลยแล้วไอก็ยังคงอยู่กับธุรกิจอื่นๆที่ก็ยังคงเกี่ยวข้องกับลูกค้านะคะยังยังคงช่วยเหลือลูกค้าหลายๆท่านไปเปิดธุรกิจที่นู่นอยากจะเอาคลินิกไปเปิดอยากจะเอาโรงพยาบาลไปเปิดที่ต่างประเทศที่อาหรับเลยเพื่อจะให้ธุรกิจเติบโตไอก็ยังเป็น consult เป็นที่ปรึกษาได้เหมือนเดิมแต่ไอขอที่จะสงวนรับงานในส่วนของฝากขายแล้วเชื่อว่าไทยวราก็คงไม่อยากจะไปต่อกับธุรกิจฝากขายเพราะว่าเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ของไอก็คือจะเป็นบทเรียนแล้วว่าไม่ใช่ลูกค้าทุกคนที่เข้าใจในเหตุและผลของการทำงานของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้นะคะมันจะเป็นเรื่องของลูกค้ากับบริษัทไทยวราแล้วไอไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้วดังนั้นไม่อยากให้เอาไอมาโจมตีหรือว่าอยากไม่อยากให้เอาชื่อเสียงตรงนี้มาทำลายอะไรกันอีกแล้วเพราะงั้นไม่งั้นมันก็จะไม่จบแต่ไอก็เชื่อว่าพี่สื่อมวลชนทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ไอสื่ออยู่แล้วดังนั้นเมื่อพี่คิงก็ถอยออกมาตัวสื่อก็ไม่ได้ก็คือเข้าใจภาพรวมอยู่แล้วว่ามันคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะงั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็ก็ก็ตบให้เขาเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมเถอะค่ะถ้าเกิดสมมติว่าไอผิดจริงๆในอนาคตหรือยังมีข้อไหนที่ผิดอยู่หรือติดใจอ่ะมันก็ต้องปรากฏอยู่แล้วในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมใช่
ใน part ของทนายครับผมในเคสนี้ก็คือมันจบแล้วหรือว่ายังมีการที่ต้องดำเนินการทางกฎหมายอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าตามอ่าในเคสนี้นะครับเคสที่พี่คิงนะครับพาผู้เสียหายเข้ามาร้องครับอ่าตอนนี้ได้เอกสารจากอ่าฝั่งกองปราบปรามนะครับมีเอกสารออกมาแจ้งว่าคดีนี้ครับไม่ได้อยู่ในอำนาจการทำคดีของกองปราบปรามนะครับ ก็คือกองปราบปรามก็ไม่ได้รับแจ้งความนะครับก็จริงๆครับมันเป็นคดีแพ่งครับอาจจะต้องไปร้องฟ้องร้องกันตามเอกสารที่ศาลแพ่งกันต่อไปครับจะไม่ได้เข้าหลักเกณฑ์ที่เป็นฉ้อโกงที่กองปราบปรามหรือว่าที่ก่อนหน้านี้ที่เคยมาให้แถลงข่าวไว้ครับ
ค่ะ
และในส่วนผู้เสียหายที่มาร้องที่ทำให้ นายเสื่อมเสียชื่อเสียงเราจะดำเนินการกฎหมายยังไงครับ
อ่าอันนี้เป็นเป็นสิทธิ์ของทางผู้เสียหายก็คือทางคุณอายนะครับตอนนี้คุณอายเป็นผู้เสียหายก็คุณอายมีสิทธิ์ที่จะ ดำเนินทั้งคดีแพ่งและอาญานะครับอาจจะเป็นการฟ้องหมิ่นประมาทหรือว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหรือพรบคอมพิวเตอร์ต่างๆอันนี้เป็นสิทธิ์ทางคุณอายอยู่ที่ว่าคุณอายจะดำเนินการต่อไปยังไงนะครับ
อืมและในผู้คนที่อยู่เบื้องหลังอะครับที่คุณอายกล่าวถึงเมื่อกี้เรายังเราสามารถจะสืบหลักฐานไปจนเอาผิดเขาได้ไหมครับ
อ่าอันนี้อันนี้ผมส่วนตัวยังไม่เห็นหลักฐานนะครับแต่หลักฐานทางนี้ทางนั้นนะคุณอายแจ้งว่ามีข้อมูลอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวคุณอายจะส่งให้ผมดูต่อไปนะครับ
ในกรณีนี้อายจะฟ้องไหมหรือว่าจะดำเนินการกฎหมายไหมหรือว่ายังไง
ไอคิดว่าอาจจะขอสงวนสิทธิ์ในการฟ้องณตอนนี้ เพราะว่าอยากจะ move on แต่ในเรื่องที่จะฟ้องหรือไม่ฟ้องนั้นขอเป็นเรื่องของของทางทางทีมทนายหลายๆคนที่อยู่ร่วมกัน เพราะว่าเราก็ต้องมามองด้วยว่าเอ่อเขามีการเข้าใจหรือยังนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนามาฟ้องใครแต่ไอแค่ไม่รู้ว่าจะหยุดเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไง
อืม
นะคะ ในการที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจเพราะว่าก่อนหน้านี้คำพูดของไอมันไม่มีน้ำหนักอะไรเลย คือไอไม่สามารถพูดอธิบายอะไรให้คนเข้าใจได้คือชีวิตไอที่ผ่านมาไอได้รับแต่กำลังใจไม่ว่าไอจะแบบลงสสหรือไอจะแบบไปช่วยคน Forex หลายแบบหมื่นล้านที่ทำให้เขาเงินไม่ต้องรั่วไหลออกนอกประเทศหรือไอทำก่อตั้งไทยวรามาเนี่ยไอไม่เคยโดนด่าเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อณวันนี้พอไอมาเจอกับสิ่งนี้ไอก็ต้องตั้งรับแล้วมันก็ต้องเป็นบทเรียนของไอเหมือนกันแล้วไอก็ต้องเลือกที่จะดำรงชีวิตต่อไปให้แบบใช้เวลาให้เป็นให้เป็นประโยชน์กว่านี้ก็คือไอจะไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับการที่จะต้องมาทำอะไรแบบนี้ก็คือไอไม่ได้มีความติดใจอะไรกับคนที่เขาไม่รู้เรื่องแล้วไม่ได้ผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เหลือขอดูหลักฐานทั้งหมดก่อนก็ได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วอายมีอะไรจะบอกคนที่ discredit เราไหมที่ว่าถ้าถ้าเราพูดไปแล้ววันนี้ถ้าเขายังไม่หยุดอีกเราจะยังไงบ้างหรือจะมีอะไรสื่อสาร
เออจริงๆไอมองว่า อยากให้คนที่กำลัง ตั้งใจที่จะทำลายชื่อเสียงหรือทำให้มันเกิดความปั่นป่วนว่าวันนี้คุณทำสำเร็จแล้วนะก็คือชื่อเสียงไออะไม่ดีแล้วก็ไม่เหลืออะไรอยู่แล้วคนในสังคมคนรอบข้างไอออกจากไอไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็นบทเรียนที่มาสอนไอเหมือนกันว่าโอเค คนที่รักไอใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยแหละเขาจะเป็นคนที่จะอยู่กับไอในอนาคตแล้วคนที่อยู่กับไอเพียงเพราะว่าผลประโยชน์ชื่อเสียงหรือเงินทองหรืออะไรเนี่ยเขาก็ออกไปจากชีวิตไอหมดแล้วล่ะเพราะงั้นเนี่ยไอก็คงจะไม่ให้ สิ่งไม่ดีที่เขาตั้งใจจะสาดโคลนใส่อายเนี่ย เอาตรงเนี้ย ไปเป็นอายในเวอร์ชั่นที่ไม่น่ารักอีกแล้ว คืออายจะเป็นอายคนเดิมก่อนที่อายจะเจอเขาอายก็ยังจะคงตั้งใจทำงานเต็มที่ แล้วก็สู้กับทุกความไม่ยุติธรรมเต็มที่เหมือนเดิม แล้วก็จะยังคงทำงานเพื่อประโยชน์ต่อสังคมต่อไปค่ะ